สวัสดีครับผม อืม มื้อนี้เราสิพามา ไอ้นั่น มาต่อพาสปอร์ตพี่น้องต่อพาสปอร์ต อยู่สถานทูตเรานี่แหละ เขาเจ้าถามว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ฮวก็รู้นี่แหละ ว่ามันต้องใช้แค่พาสปอร์ตกับบัตรประชาชนพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวสิไปอธิบายให้เบิ่ง สิไปเว้าสู่ฟังสิถ่ายมาให้เบิ่ง ไปครับผม
จ้า
ครับผมมื้อนี้เราสิพามานี่ล่ะ เราสิอธิบายสู่ฟังเด้อพี่น้องเราเราก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวเราสิถ่ายรูปทางหน้าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม มีฮอดรถบักทุเรียนมาขายพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเราสิไปรีวิวทุเรียนนะพี่น้องเดี๋ยวออกมากัน สิพาไปซื้อ สิพามาซื้อไปกินซั่นดอก ทุเรียนทุเรียนไปครับผม นี่ล่ะ เรียบร้อยครับผมก็ตามนั้นแหละครับผม เราก็ได้ใบเสร็จมาแล้ว ยี่สิบแปดวันครับผม หนึ่งเดือนแล้วเขาเจ้าสิส่งมาไปต่อครับเดี๋ยวเราสิพาไป ร้านไทยร้านไทยไปกินข้าวกันพี่น้อง หิวข้าว นั่งท่าโดนเติบเด้อพี่น้องมาเฮ็ดนั่น ทางที่ดีมาแต่เช้าดีกว่า มาแต่เช้ามาเฮ็ด รถติดหลายคักรถก็หลายรถติดคัก ไปครับผมเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง มันสิมีหยังกินแหน่ เขาว่าข้าวผัดเด็ดขนาดเดะอยู่นี่ ไปครับผม นี่ครับพี่น้องเราเข้ามาในร้านเรียบร้อยครับผม ร้านอย่างสวยเลยพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเบิ่ง
ไทยเวียดนาม
ไทยเวียดนามติ เมนูเอาเมนูมาเบิ่งหน่อย นี่มีเมนูให้เบิ่งพร้อมพี่น้อง
โอ้น้ำชา น้ำเปล่าบ่มีติ ไปกินกิน
หลายอย่างพี่น้อง แต่เรามากินอิหยังเกาะข้าวผัดบ่ครับนี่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 
เอาไปไปเลย
ข้าวผัดทะเล ไปครับผมรอรอรอนี่นี่พร้อม หอมหัวใหญ่กับหัว หัวไชเท้าดองเนาะ เดี๋ยวถ้ามาชิมนำกันเลยพี่น้องเดี๋ยวกำลังสั่งกำลังมา ร้านเขาเจ้างามอยู่ แต่ว่าถ้าเบิ่งอาหารพี่น้องถ้าเบิ่งอาหาร
ถือปลาบ่
อืม นั่นล่ะพี่น้องต่อพาสมันก็สิอยู่ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เราก็ เราก็รู้ผมก็ถามเขาเจ้าในนั้นล่ะ แล้วก็สิมาเว้าสู่ฟัง <laughs> ผมก็บ่เคยมาต่อคือกัน เอาผมท่าชิมนำกันนะเราพี่น้องน้ำบักพร้าวน้ำบักพร้าวมาอันดับแรกเลย เป็นร้านไทยที่บ่มีคนไทยพี่น้อง แปลก <laughs> ไปสั่งส้มตำว่าหั้นเพิ่นก็รู้เรื่องอยู่ ส้มตำว่าซั้น เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งส้มตำมันสิได้อิหยัง ส้มตำเกาหลี ไป มาแล้วพี่น้องมาแล้วหน้าตาสุดยอดวะ
ช้อนใหญ่ใหญ่บ่วง
บ่วงติ บ่วงรสดีบ่ ซิมซิมให้เพิ่นแหน่ รสชาติเป็นจั่งใด คือบ้านเราบ่ แซ่บบ่
บ่แซ่บปานใดจ้ะ
<laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่งลองมาซิมมาซิม คือดำดำจั่งซี้วะ มันมีคือคือรสชาติกันเนาะ ส้มหวานอิหยังวะ นี่พี่น้อง อืม พอกินอยู่หรอก พอกินอยู่ครับ พริกน้ำปลามาสิ อ่าตำบักหุ่งข้าว หอมหอมอยู่ กุ้งพี่น้องกุ้ง ประมาณเที่ยงอยู่เนาะ เที่ยงบ่ายสามพี่น้อง จนฮอดบ่ายสามซั่วสิแล้วเฮ็ดบัตร
จะมาจะสอง
อืม ต้องมาแต่เช้าพี่น้อง จั่งซี้นั่น มันบ่ได้ท่าโดน อื้อกุ้งหลายตัวพี่น้อง เห็นบ่
ใช่
หลายคนว่าเขาเจ้าร้ายเนาะ อยู่หม้องต่อพาสเขาเจ้าเว้าดีดีพี่น้อง อารมณ์ดีอยู่ บริการดีอยู่ แล้วขากลับไปเดี๋ยวเราซื้อทุเรียนแล้วสิกลับแล้วพี่น้อง
ตำไทย
ตำบักหุ่งจานใหญ่คักแท้ ตำไทยแม่นบ่
นะ
ตำไทยบ่
อืมสม
ส้ม
อืม ตำไทย
อืม ตำไทยพี่น้องตำไทย
อืม
บ่ผ่านแล้วบ่มีปลาแดก
อืม
เราก็ไปบอกว่าส้มตำมาซื่อเนาะว่าหั้นก็เลย
อืม
ป๊าดจานละเท่าใดวะ จานละหมื่นหก จานละประมาณหมื่นหกประมาณสาม
โอเคบ่
สามร้อยกว่าบาทพี่น้อง หึ
กินบ่
น้องมากินบ่ กิน
อ่ะ
กิน ชิมตำบักหุ่งเกาหลีพี่น้อง
ไทย สมปิดเลย
มันแม่นตำบักหุ่ง มันยำเนาะ
อืม
คือยำบักหุ่งเลย ไก่ทอดพร้อม ยำบักหุ่ง บักหุ่งขมพร้อมไหม เออเบิ่งราคา อ่า ห้าหมื่นสองพันพี่น้อง ประมาณพันกว่าบาท ข้าวผัดสองจาน กับ ตำบักหุ่ง กับน้ำมะพร้าว อืม เพื่อ นั่นพี่น้อง กินเพื่อฮู้กินเพื่อฮู้ ฮู้ว่าอย่ามากินอีก โอ้หัวหน้าก็ย่างหลายหลายครับ
หัวหน้าก็ได้
<laughs> ว่าสิซื้อบักทุเรียนในแว่นี้ <laughs> ย่างเฮ็ดหยังวะ เนาะ
เนื้อมันนิ่มแหม
ร้านข้าวผัดแซ่บอยู่พี่น้องสรุปแล้วข้าวผัดแซ่บแต่ว่าตำบักหุ่งบ่ผ่าน
มันนิ่มแหมเตี่ย
เดี๋ยวสิมาเบิ่งบักทุเรียน โอ้มันแช่แข็งน้อง
อันน่ะ เออไปไป
เขานอกแข็งมาแล้ว
อืมมันนอกแข็ง
ทุเรียนก็บ่ผ่านดอกพี่น้องเขาขายเขาเขาแช่แข็งมาแล้วบัดนี้ เอามาออกมามันเละเนาะ
เออมันเละ
มันเละหมดเลยแหมบายเบิ่งเป็นนุ่มๆจั่งใดบุ ไปพี่น้อง พอหลายเสียเหลือเกินพูนอยู่ข้างหลัง ไป
หลายคักค่ะ
หลายคักครับผม ไปพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดพาสปอร์ตก็หม้องกินข้าวก็อยู่ใกล้ๆนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คันมักก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม ไปครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ